ไอ้ฟอนมึงอาบน้ำก่อนยังมึงอาบน้ำก่อนยัง
ไม่ได้อาบ
ยังชุดเดิม
นี่ยังไม่อาบน้ำหรอ
เพิ่งถึงบ้าน
แล้วไปสยามกันมาเป็นไงบ้าง
อร่อยดีข้าว ข้าวอร่อยดี
ปวดหัวเลยอ่ะ
ฟุกภูสิตฟุกภูสิต
ไม่คือจะไปซื้อเสื้อถ่ายงานพรุ่งนี้ฟอสมันบาฟ
อีฟอสกับอีบุ๊ก พอ
ตลก
ไม่
trailer เขา
มากพี่
ฟอสมันบาฟ
on air พอ trailer เขา
ฟิล์มเล่าให้ทุกคนฟังเร็วโคตรฮา
พอ trailer เขา
ไม่ฟอสมันบาฟ
on air วันนี้อีบุ๊กก็เลยชวนฟอสอะไปเดินสยามเพราะว่าเดี๋ยวจะมีคนแบบว่ารู้จักแล้วมาขอถ่ายรูป
ไม่ใช่
ตลกอ่ะ
ผมจะไปซื้อเสื้อไปถ่ายไอจีพรุ่งนี้ ไอ้ฟอสมันบาฟฟิล์มก็ไม่เชื่อมัน
พี่เชื่อใครอ่ะ
กูเชื่อกูไม่รู้อะแต่กูรู้ตัวว่าแล้วมึงจะไปสยามทำไมล่ะ
ตลก ตลกมากจะให้เล่าเหรอ
คืออะไร
ให้เล่าปะ
ไม่ต้องเล่ามึงอ่ะ
ฟุกเลือกฟิลเตอร์เสร็จยัง
เฮ้ยทำไมผมมันเป็นอย่างงี้วะ
ฟังอยู่เนี่ยผมฟังอยู่
ไม่กูค้างไปแล้ว